ดูดแบบโจหรือว่าดูดแบบอะไรดีวะ
ดูดแบบโจก็ดีครับ
แต่มันตึ้มมาเลยแต่มันตึ้มมาเลย
ใช่ใช่ใช่
มันเข้าแบบสายตรงเลยอะแล้วแบบ
แจ็คส่งมาให้พี่หน่อยดิใช่ปะพี่อยากลองอ่ะแบบขอพันลำสำเร็จอ่ะ
ไม่ที่ผมไม่มีขายมาซื้อจากผมอะไร
<laughs> อันถ้าไทยในไทยเจอส่วนมากที่มึงไปเจอมาเนี่ยมึงเจออาการอะไรบ้าง
ไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยไม่เคย
ก็จี้จัดเลยแบบไม่หันเลยอะ
ไอ้แจ็คก็พยายามหนีแล้วพี่ตีก็จี้อยู่นั่นแหละ
เออแล้วมึงชอบแบบไหน
ใช่
feel แบบไหนดีกว่าไอ้แจ็คชอบ feel ไหน
ไม่รู้ไม่เคยดูด
แจ็คมันไม่เคยโดด
อะไรวะเขาเป็นอะไร
ไอ้สวอ
ครับ
มีกัญชาอัดแท่งขายปะ
มีเป็นดอกนะครับ
แบบพร้อมสูบอ่ะ
เป็นดอกเลยเหรอ
ต้องดูเขาดูดแบบไหนถึงจะดีกว่ากันวะต้อง
ถ้าดอกต้องให้แจ็คหรือเปล่า
ดูดแบบโจหรือว่าดูดแบบอะไรดีวะ
ผมว่าผมดูดแบบโจก็ดีครับ
แต่มันตึ้มมาเลยแต่มันตึ้มมาเลย
อาตี ใช่ใช่ใช่
มันตึ้มคืออะไรวะ
มันเข้าแบบสายตรงเลยอะ
เหรอ
มันสตันเลยอ่ะ มันถึงเลยอ่ะ
หงายท้อง
งั้นไม่เอาดีกว่า
ทำไมพวกมึงทำไมแจ็คมึงรู้เยอะจังอ่ะน้อง
ไม่ผมดู YouTube มาเยอะครับ
อ๋อดู YouTube เหรอ
โอเค มันตึ้มเลยฮะ
YouTube ดูที่ไหนอ่ะกูอยากดูอ่ะ
เออตึ้มเลยอะตึ้มเลยอะ
YouTube
YouTube มีด้วยเหรอ
มี YouTube มีลุงเขียนไป smoke weed อะเต็มเลย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ไปดูอยู่คลิปหนึ่งนะลงโอไปดูนะอันนี้จริงๆนะไปดู อยู่บ้านหลังหนึ่ง ไปกันประมาณ3
อืม
คนนอนอยู่ชั้นล่าง
อืม
ไอ้คนคนหนึ่งอ่ะมันเดินมาแล้วมันเปลี่ยนไปกางเกงเจเจมัน กางเกงมันอะแล้วมันก็หยิบซองบุหรี่มาซองหนึ่งไปเช็คอันหนึ่ง แล้วก็พันใสๆอันหนึ่งเดินออกไปนอกห้องอ่ะนอกห้องอ่ะแล้วก็นั่งอยู่หน้าห้องอ่ะพันอยู่หน้านั่งพันนั่งพันแล้วก็นั่งเสพอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ดู จริงไหมแจ็คเคยดูว่าคลิปเนี้ย
เออใช่เคยเห็นอยู่
ไม่เคยดูอ่ะ
ใช่ปะ
กูเคย
ไอ้จุกมึงเคยเห็นปะ
เออโยนบอกว่าแจ็คยังไม่รู้เรื่องเลย
เคยมาเคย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 
เออ
เคยเห็นอยู่เคยนั่งดูอยู่นะ
กูเคยดูแต่นั่งอยู่แถวหน้าบ้านกูอ่ะแล้วซีดกันอยู่อ่ะ
แต่นี้
อันนั้นไม่ได้ดูหรือเปล่าอันนั้นอะ
บ้านคนคนหนึ่งอะ
อันนั้นไม่ได้ดูหรือเปล่า
อยู่บางกอกอะไรสักอย่างอะหมู่บ้านนั้นอะ
เมื่อก่อนอะไรวะ
บางกอกอยู่อะใช่ปะแจ็คดูว่าคลิปนั้นอะดังอยู่นะ
เอ้ยอะไรไม่ดู
ไม่ดูเลยเหรอ กอกบุรวาดเลยจะไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดู
ไม่ดูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยคลิปนี้ออกจะดังแล้วหน่อย
ใช่คลิปนั้นไม่ได้ดู ผมดูที่บ้านนี่อย่างเดียว
วันอะไร
เหรอ
วันอะไร
อะไร
บ้านเขาค้อ
บันไลเหรอ่ะบันไลเหรอ
ดูอยู่ท้องเขาไปถ่ายเขาเหมือนไปถ่ายคลิปที่บ้านที่เขาค้อแล้วแบบ
แจ็คส่งมาให้พี่หน่อยดิใช่ปะพี่อยากลองอ่ะแบบขอพันลำสำเร็จอ่ะ มีป่าวะ
ไปพันเองนี่
พันเองต้องพันเองเท่านั้นใช่ปะ
ส่งพันลำสำเร็จไปกูโดนจับทำไงวะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนแล้วเขาบอกเสพได้เลยไม่โดนแล้วจริง
ใครบอกเขาเนี่ยใคร
ไม่ เออ
เขาเนี่ย
แต่เอา
เขา
ใคร
กฎหมายเขาออกหมดแล้วเซิร์ชประกาศกันแล้วประเทศ
ไม่เขาให้ดูดแค่ในบ้านแต่ว่าห้ามดูดต่อหน้าคนอื่น
ไม่ดูดทั้งปูดทั้งปลูกทั้งดูดแล้วกูไปดูดคนตาคนอื่นเหรอกูก็บอกกูซื้อจากมึงนี่ไง
ไม่ที่ผมไม่มีขายมาซื้อจากผมอะไร
<laughs> เอาไม่มีเหรอ
ส่งเลยเหรอพี่ค่ะแบบส่งไปรษณีย์เลยเหรอ
เออส่งมันส่งได้หมดเลยเซิร์ชค้าได้ทุกอย่างได้พี่จะลงทะเบียนแล้วนี่ไงเออพี่จะปลูกนี่ไง
เหรอ
มึงจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านแล้วเหรอน้อง
ไม่อ่ะเขาก็ปลูกกันทั้งนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวไม่พันล้านหรอก
คือเพิ่งปลดล็อกกัญชาวันนี้ใช่ป่ะเพิ่งปลดล็อกกัญชา
ทำแข่งกับสนุปด็อกเลย
เออต้นยาวเนี่ยพี่เบย์อ่ะพี่เบย์อ่ะลุงพี่เบย์ริเวอร์อ่ะโอ้โหมีเป็นไร่อ่ะแบบเป็นไอ้
วันนี้ต้นโตอะ
ใช่เหรอพี่เบียร์นะ
นี่โรงเรือนเลยเออเป็นโรงเรือนเลย
เฮีย
ของแท้รายนั้นน่ะ
ใช่ลุงสายเล่นเกมแบบมันต้องมีอยู่แล้วเอาจริงอะ
กูไม่มีอะดิกูไม่ค่อยชอบอ่ะ ดูดกูเคยดูดแล้วไงก็กูไม่ชอบ กูจำได้เลยกูไปดูดหน้าโรงเรียนกับเพื่อนตอนอยู่เยอรมันน่ะ
อืม
พอดูดแบบเพียวๆนะไม่ผสมบุหรี่ด้วย เพียวๆเลยแล้วแบบลงทุกป้ายอ่ะ ลงทุกป้ายอ่ะขึ้นรถไฟกลับบ้านลงแม่งทุกป้ายอ่ะไอ้เหี้ยโคตรมึนเลย
ฟิล
ไอ้สัตว์แบบมาป้ายหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยมองข้างบนแบบแม่งบนเลยอ่ะแล้วก็ลงไปนั่งพัก
แล้วพี่
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ลงอยู่งั้นอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วพี่เลิกเลยเหรอพี่
มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะมันความรู้สึกมันขึ้นลงเหรอ
มันดูดครั้งแรกคือสำลักเลยหนึ่งดอกแล้วก็ดูดแบบ
คอแห้งไหมลุงคอแห้งไหมครับ
ไม่แห้งก็เหมือนตอนแรกอ่ะดูดเหมือนบุหรี่เลยดูด
มันสลับควันแหละถูกต้องไหม
แล้วมันเข้าไปโคตรไวอ่ะ
ไปไหนเข้าไปไหนในปอดเลยนะ
เข้าไป ในปอดเลยอย่างไวเลยแบบมันไม่ได้เหมือนบุหรี่อ่ะ
อะไรไงต่อ
แล้วก็กลับบ้านดูดกันดูดเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วก็ลงทุกป้ายมันเหมือนแบบมึนๆอ่ะมึนหัวอะ
มึนหัวทุกป้ายเลยใช่ไหม
อืมมันไม่ได้มึนเหมือนจะอ้วกนะมันแค่แบบเมาเมามึนๆอ่ะ
โหถ้าเมาไม่เอาดีกว่าไม่ชอบเลยความรู้สึกเมาเมาเนี่ย เมาไว้แจ็คเวลามันหัวเวลามันดูดอ่ะ
ไม่เคย
อ๋อเหรอโอเคตัวที
วิวเปล่ามันเป็นความรู้สึกวิวเปล่า
มันมีหลายอาการมันมีหลายเขาถึงเรียกว่าหลายสายพันธุ์ไงอาติ
ใช่เหรอ แล้วอย่างอ่ะ
มันจะแตกต่างกันไป
อันถ้าไทยในไทยเจอส่วนมากที่มึงไปเจอมาเนี่ยมึงเจออาการอะไรบ้าง
ไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยไม่เคย
อ่ะไม่เคยเจอเพื่อนเพื่อนไม่ดูดเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีผมเป็นเด็กเรียนตอนผมติ๋ม
โอเค
กูก็ติ๋ม ตอนกูดูดบุหรี่อยู่อ่ะกูอายุ18แล้วนะตำรวจมากูโยนทิ้งก่อนเลยอ่ะ แล้วเพื่อนกูก็ด่าว่ามึงจะโยนทิ้งทำเหี้ยอะไรสัตว์
แต่มันบอกว่าอะไรนะน้ำลายแบบคอเหนียวอ่ะแบบคือแบบกลืนน้ำลายเหนียวอะ
ไม่เหนียว ไม่เหนียว
เหนียวพี่เหนียว
ของกูไม่เหนียวนะ
หนืดอะหนืดเลยอะหนืดเลยอะ
เหนียวเหนียวเชื่อ
อ๋ออันนั้นพวก
แห้งๆอ่ะ
แจ็คเถอะ
หนืดเลย
ไม่พวกมึงดูดกันจนชินแล้วไง
เชื่อแจ็คเถอะเหนียว
แต่หมายถึงครั้งแรกๆอ่ะครั้งแรกๆอ่ะ
ถ้าแจ็คบอกเหนียวก็เหนียว
เหนียวอยู่แล้วแต่หมายถึงคนแรกๆไง
เอาดูดแรกๆมันกินเยอะไหม
คือ
เออ
ลุง
ไอ้แจ็คก็พยายามหนีนะพี่ตีก็ขยันขยอยมา
ประมาณ 3 ปื๊ด
ดูเขาจี้เนี่ยไอ้จกดูเขาจี้เนี่ยหันไม่แบบไม่หันเลยอ่ะ
ดูดเสร็จแล้วหิวไหมลุง
จี้จัดอ่ะดูดิ เขาจี้จัดเลยอะแบบไม่หันเลยอ่ะ
ไอ้แจ็คก็พยายามหนีนะพี่ตีก็จี้อยู่นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยถ้าแบบถ้าคนอาการหิวก็หิวไปเลยไง
แล้วถามพี่ถามหน่อยถ้าผสมบุหรี่กับไม่ผสมอันไหนดีกว่ากัน
แต่
ไม่ผสมเลยครับ
ถ้าของไทยก็ไม่ต่างอ่ะถ้าของไทยผสมหรือไม่ผสมก็ไม่ต่างกันละ
ใช่แต่ของนอกแบบเขาดูดเพียวกันครับส่วน
เหรอ
ใช่ของนอกดูดเพียวกันไม่มีนะผสมบุหรี่อ่ะ
ใหญ่
เออแล้วมึงชอบแบบไหน
ใช่
feel แบบไหนดีกว่าไอ้แจ็คชอบ feel ไหน
ไม่รู้ไม่เคยดูด
แต่แจ็คมันไม่เคยดูด
อะไรวะเขาเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยนี้จะเอาให้ได้นะไอ้สัตว์ ไอ้ตี
จากพี่กินข้าววันละหม้อพี่กินข้าววันละสี่หม้อพี่ถ้าพี่
ใช่เหรอ
อา
โอ้จริงดิ
แล้วกินกับอะไรช่วงนั้น
สาบาน
จริงดิ
กินอะไรกับช่วงนั้นกินอะไรตอนที่เริ่มใหม่ๆมึงกินกับอะไรบ้างช่วงนั้นอะไรอร่อยสุด
ไม่เคยดูดอะไรเนี่ย
กะเพราวะ หรือว่าของหวานหรือว่าอะไร
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่ทอกินกิน
เขาวันเนี้ยเขาปล่อยคนที่ดูดกัญชาและคดีค้ากัญชาทั้งหมด4,000กว่าคนอ่ะเขาปล่อยออกมาจากคุกอ่ะพร้อมกันหมดทั่วทั้งประเทศอ่ะวันเนี้ยนะ วันนี้วันที่9เมื่อตอนกลางวันเนี่ยปล่อยนักโทษอ่ะโหแบบ ถ่ายรูปไอ้ถ่ายวีดีโอนั้นมาแบบเยอะจัดเลยอะ
นี่ คือถ้าพี่แบบกินข้าวเสร็จใช่ป่ะแล้วพี่แบบอิ่มๆมาลง stream เนี่ยไปตึงสักทีหนึ่งอะ
ตั้งเลยอะ
แล้วแบบพี่กินข้าวด้วยแล้วพี่ก็มานอนดูหนังอะแล้วพี่ก็แบบโอ้ยเชี่ยโคตรเพลินอะโคตรแบบ
เหรอ
โคตรได้เออ
หนังเพลินจัดเลยเหรอ
พอกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วก็มาลงมานอนดู Netflix ใช่ป่ะเออมันก็จะแบบ
แล้วตอนนั้นดูหนังเรื่องอะไรนะมึงดูหนังเรื่องอะไรตอนนี้มึง
ไม่รู้ผมดูใน YouTube มาเนี่ยผมเห็นเขาทำไง
อ๋อเหรอ
ใช่
สรุปมึงดูดเหรอแจ็คน้อง
ไม่ใช่ไม่เคยไม่เคย
อืม ละเอียดยิบ detail ตรงเนี้ย
YouTube เยอะแยะพี่
เออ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  แต่ละเอียดจริงนะ
เอาละครับใครมีแบบอัดแท่งนะครับก็ส่งมาได้ทักเพื่อนที่เพจหน่อยนะครับ
ไอ้อาติจะดูดอัดแท่งทำไมของดอกเขาปลูกกันเยอะแยะไม่เห็นเหรอนะ
อัดแท่งนะครับ ดอกมันเป็นยังไงวะมันจะทำยังไงพี่ทำไม่เป็น
เป็นช่อเลย
พี่ไม่เคยดูด แล้วเราเอาดอกมาทำอะไร
ก็ดอกมาแยกไอ้นี่ก่อนแยกก้านเนี่ย
อ่า
เอ้ย เออใช่แยกก้านก่อน
แล้วก็ไปเขาจะดูดดอกกันเหรอ
คือดึงออกมาจากก้านอ่ะแล้วก็
ก้านไอใบสเลดครับ
อ่า
คือดึงออกมาจากก้านแล้วก็ยัด
ดูดดอก
ใช่
อ่า คืออันนี้หมายถึงพันลำถูกต้องไหม ใช่ไหมแจ็ค
ใช่โลไงโลเขาเรียกว่าจอย
เขาจะเอาโลโลอ่า
อันนี้มันคุยเรื่องเหี้ยอะไรกันอะไอ้เหี้ย
จอยอ่าดูแบบจอยโอเค
คือแบบเน็ตนี่เน็ตอะเน็ตเนี่ยต้องไปดูในเน็ตอะผมจำไม่ได้แล้ว
จอยแบบนี้เลยปะเนี่ยที่คาบที่คาบอยู่เนี่ย จอยแบบนี้เลยปะเขาพันกันแบบนี้ใช่ปะ
เออเนี่ย อันเนี้ยเออใช่เนี่ยเรียกว่าโล
อ่า
กระดาษ
ไอ้แจ็คมันรู้เยอะ
ต้องมีตัวกรองไหม
R W R
จริงนะ
ต้องมีตัวกรองไหม
ตัวกรองก็เป็นกระดาษแข็งไง มันแถมมากับกระดาษโลอะ
มึงรู้เยอะจริงว่ะน้อง พี่คารวะ
ผมดู <laughs> ผมดูมาเยอะพี่
มันจะแพงมากถ้าเขาขายกันจะแพงมากแจ็ค
ผมไม่
อยู่ที่
ราคา
สนใจ
คนนะอยู่ที่คน
ผมไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
เขาไม่มี
แต่เขา
อยู่ที่คนมันไม่มีราคา
ต้นทุนนี่
มีขายนะเขามีขายนะแบบเป็นแบบว่าเป็นจอยเลย
คือผมไม่ชอบครับ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบเหล้า
ตัวร้อยตัว
ผมไม่ชอบกัญชาเพราะว่าผมเคยลองแล้วแล้วมัน
เท่าไหร่เงี้ยครับเวลาผม เที่ยวแบบ
รู้สึกไม่ดี
ผมไปเที่ยวเงี้ยเขาก็มีขายเป็นจอยเลยแต่ก่อนตัวร้อย
อ่า เหรอ
เนื้อเพียวใช่ครับ
เออ เออเออเออ มีเดียมแรป่ะเนื้อนั้นอะ
ใช่ครับ จุ้ยเลยครับจุ้ยเลยอะ
แต่ผมชอบวิธีที่เขาแบบเขาไปสาธิตการปลูกอะในห้องโคตรเฟี้ยวเลยนะแบบเอ้ยมันก็ create ชิบหายเลย ก็หาวิธีปลูกกันจนได้นะไอสัตว์
เออ
เอ้ย
แต่บอกค่าไฟนี่เปลืองจัดเลยใช่ปะ
ไม่รู้อะเหมือนต้องเปิดไฟส่องมั้งไม่รู้อะ
ใช่ใช่เขาบอกว่า
ทดแทนพลังงานในนี่เหรอแดดเหรอแดดมันแรงไปเหรอเขาบอก
เออ เออใช่ใช่มันชอบไฟสีม่วงอ่ะ กัญชา
แล้วแต่สายพันธุ์ปะหรือว่าไม่เกี่ยว
อืมแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยมั้งที่ว่า แล้วเราจะไปหาคำว่า OG จากไหนได้แจ็ค OG เนี่ย
โอ้เยอะแยะเนื้อนอกเขาก็เรียกว่า OG แล้วมั้งมันมี OG คุชอะ
คืออะไรวะ
เป็นสายพันธุ์เนี่ย แล้วก็มี AK ที่ผมเคยนี่ไอ้ยที่ผมเคยเห็นเห็นนะ
มันมีพันธุ์เยอะมากเลยอะตีแต่ว่ามันจะแบ่งออกเป็นอินดิก้าสติว่าแล้วก็ไฮบริด
อ๋อเออเออเคยได้ยินคำพวกนี้มาอยู่
ผมแบบ
จะเป็นแบบ
ผมไม่ได้รู้ลึกเหมือนแบบสวไงแต่ผมแบบผมเห็นแค่แบบบางอย่างผมเห็นแค่เขาตัวที่เขานิยมกันอะ
เหรอ
อืมแต่ว่าผมยังไม่เคย
แล้วชอบอะไรมากสุดสามสายพันธุ์นะชอบอะไรมากสุด
ไม่ได้ชอบไม่เคย
ก็ที่ดูมาไม่ชอบเลยใช่ไหมไม่ชอบ
อืมเราไม่เคยดูเราจะไปชอบได้ไง
อืม
แต่ข้อมูลมึงแน่นจริงน้อง
แล้ว
ข้อมูลแน่นมาก
ศึกษาไงคนเราต้องใช้วิธีการ
ใช่ใช่
เล่าเรียน
ใช่
ผมมาอยู่ที่พัฒนาความรู้ครับผมเรียนตลอดเวลา
ใช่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 
ใช่สุดยอดยอดยอด
learning learning
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ดีมากเลย
อันนี้จริงอันนี้พี่เห็นด้วย
แล้วตอนเลือกกระดาษที่มึงพันอยู่หลังเนี่ยมึงใช้กระดาษอะไรวะ
กระดาษ A4
นั่งที่มึงนั่งพันอยู่
ไม่มี
ตอนมึงนั่งโลอะ
ไม่ตอนนี้มึงต้องการอะไรจากไอ้แจ็คตีพี่ถามเลย
โลอะ
เออจี้ไม่หยุดจะเอาเขาที่เซิร์ฟเอาเขาที่
เลย
มันถูกกฎหมายแล้วไงก็พูดได้ไง
เดี๋ยวไปหน้าเวทีอีกไม่เอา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 
มันถูกกฎหมายแล้วไง
ใครบอกมึงว่ามันถูกกฎหมายวะ
นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เออใครบอกว่าใคร
ไม่เซิร์ฟมึงไปอยู่ไหนมาไม่อ่านข่าวไม่อะไรกันเลยหรอ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่ผมรู้ว่าแค่เขาให้ทำการแพทย์กับไอเนี่ยทำเป็นอาหารได้
อะไรนี่วันที่9แล้วเซิร์ฟมันปลดกันหมดแล้ว
แสดงว่าลืมอัปเดตต้องไปอัปเดตอ่ะเอาก็ผมไม่ใส่กัญชาหน่อยนี่
เอ อมัวแต่ซ้อมไง แล้วมึงจะเถียงทำไมอ่ะมึงจะเถียงทำไมอ่ะกูว่าติดตามอยู่กูจะปลูกไง
ไม่ผมไม่ ได้บอกว่า ไม่ได้แต่แค่ถามว่าใช่หรอ
เออใช่ ถูกกฎหมายแล้วมึงเชื่อพี่เถอะ
ถามอีกที ยืนยันอีกทียังไง
ใช่
ตอนนี้ในไทยมี coffee shop แล้วครับ
ไอ้เจ๊มันฝากถามว่ายาบ้าปลดยังไง
คือ
จะมาเหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เจ๊ถาม
ยาบ้าเฮียอะไร
เอามึงสะกิดกูไอ้เหี้ยสะกิดอยู่นั่นเลยสัตว์
เขาบอก เขาบอกสูบได้แต่ห้ามมีสารอะไรดีอะไรนะแจ็คสารอะไรนะที่มันอยู่ในร่างกายอ่ะ
ไม่ใช่
THC ไง
เออนั่นแหละห้ามมีเกิน 0.02 อ่ะซึ่งเยอะปะ
เฮ้ยมันเป็นหมอไหมแจ็คไปเป็นหมอดีกว่า
เออไปเป็นหมอดีกว่า
เฮียรู้ทุกหลักเลยอ่ะ THCVK เฮียมึงอ่ะ PR อ่ะ
ติดกระโปรงจริงเหรอพี่
ปลดจริงครับปลดจริงปลดจริงออกจากกัญชายาเสพติดออกจากยาเสพติดประเภทที่5เออสามารถปลูกได้ทำการปลูกทำการค้าทำการเสพได้เลยโดยไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ยกเลิกคดีที่กำลังจับทั้งหมดของทั้ง
อันนี้เพื่อ โห
คือ
ประเทศอ่ะ
พี่ว่าคนที่เขาดูดอ่ะมันจะไม่เกิน 0.2 ได้ไงวะ
ทีเดียวก็เกินแล้วผมว่า
ปลูกกัญชาขายดีกว่าไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
อยากรวยแบบวิทคาลิฟา
ทีเดียวก็แบบเกินแล้วอะเกินหลอดแล้วอะ
ได้ปะ ขอปลูกดีกว่าปลูกขายดีกว่า
พี่ครับผมเป็นอะไรพี่สวัสดีครับ
อันนี้บันนี้
ฟันดีฟันดีน้อง
ผมได้ยินพี่แจ็คพูดก็เมาแล้วพี่ไปพักก่อนครับพี่
ฝันดีฝันดีน้อง
พี่ตีนะปลูกเหรอเว้ยพี่
ได้ยินพี่แจ็คพูดก็เมาแล้วพี่
เออพี่ปลูกพี่ปลูกพี่สั่งแล้วพี่สั่ง
เออฟันดีฟันดีบาม
สวัสดีครับพี่
แล้ว
จะบอกให้นะ คือการรวยที่ง่ายอ่ะ คือการเริ่มต้นทำอะไรก่อนที่ไม่เหมือนใครเว้ย
ตอนนี้คนทำเยอะละ
เยอะใช่เยอะ
ไม่
เยอะ
แต่พี่จะ
แต่มองไม่
มากด้วย
ทำ
กูมองว่าไอ้ตีทำอ่ะมันรวยได้เว้ยเพราะว่าไอ้ตีมันมีการที่
แต่พี่อยากเรียนรู้อ่ะ
คือบางทีอะเขาต้องยิง ad แต่ไอ้ตีไม่ต้องยิง ad เนี่ยให้พวกกูมาสู่กันหน้ากล้องก็ได้
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ให้มึงจอยหน้าเลยไอ้แจ็คเอาเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าอาติจะเนี่ยถ้าอาติจะทำใช่ป่ะอาติต้องถ้าแบบไม่อยากปลูกเองก็ต้องไปซื้อต้นเขามาต่อ แล้วมาขายอ่ะ
ปลูกเองอะดิพี่ต้องปลูกเองอะดิพี่อยากเรียนรู้ว่า
ปลูกเองก็ใช้เวลาไงปลูกเองก็ใช้เวลา
เออว่ามัน
พี่จะทันตลาดเหรอ
พี่ไม่ได้ปลูกทันตลาดพี่จะปลูกเป็นศูนย์การเรียนรู้
เนี่ยไอ้ตีมีคนขายบ้านอยู่แถวบ้านกูอ่ะเดี๋ยวกูซื้อแล้วมึงก็ไปปลูกไหมหลังเนี้ยเอาปะ
แล้ว ฮะ
ตอนเนี้ยกูฝันกูมีฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่
ไม่โอปลูกกับแดดธรรมชาติทุกอย่างไม่ได้ปลูกโอปลูกเอาดอ
ธรรมชาติเหมือนกันบ้านกูก็แดดธรรมชาติเหมือนกันเปิดขายในหมู่บ้านเลย
เอาดอ
เริ่มต้นที่หมู่บ้านกู สู่การใหญ่ สนใจเปล่า
อ๋อเขาบอกแค่สารสกัดไม่เกิน 0.2ไอ้แจ็ค
โอเค ได้ดอก
อุ้มไม่รู้อะไรพี่มันจะไปทำยังไงไปย้ายไปบ้านพี่ยังไงอะพี่เลิฟ
ไม่เป็นไรไว้น้องพี่เข้าใจน้องเว้ย
คือถ้าพี่เพิ่งเริ่มพี่ก็ช้าไงแล้วพี่ไปซื้อต่อเขาอะพี่ก็เร็ว
อ่ะพี่ไปซื้อต้นเลยไหมล่ะอ่ะ
พี่ก็ไปซื้อต้นมาปลูกเชียงราย ไม่ไม่ไม่เอางี้พี่ก็ปลูกทิ้งไปก่อนแล้วพี่ก็ไปซื้อมาขายก่อน
ต้นละเท่าไหร่วะเขาขายกันอ่ะ อ่า
แล้วพี่ก็รออันนั้นโตพี่ก็ศึกษาก็จากอันนั้นไง
ใครครับใครที่มีอันนี้แล้วกัน ประชาสัมพันธ์เลยใครที่มีต้นอยู่แล้วหรือว่าอะไรอยู่แล้วมีความรู้อะไรอยู่แล้วมีต้นหมายถึงมีต้นพร้อมขายอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะขายยังไงช่องทางไหนติดต่อมาเดี๋ยวเป็นนายหน้าให้
ความรู้
โอเคไหม รับเสพเป็นนายหน้าให้ <laughs> รับเสพ
แต่ขอคนที่ไม่บิดนะครับแต่ขอคนที่ไม่บิดนะ
เสพด้วยเหรอ
เขาไม่บิดนะครับไม่ผสมขี้ไก่อะไรมานะครับไม่เอานะครับ
ไม่ใช่สารเร่งโตบอกเขาไปอย่างเงี้ย
ไม่อ๋อเขาจะสามารถใช้สารเลี้ยงตัวได้ด้วยเหรอ
อัดแท่งไงพี่สารเร่งโตบึ้มเลย
เหรอ เออน่า
แล้วเรา
ว่า
สนใจอ่ะ
ยืนทำอะไรตรงนี้ครับ
พี่เปิดคาเฟ่ศูนย์การเรียนรู้เชสามารถดูดกัญชาในคาเฟ่ได้เต็มที่มีที่พักให้เลย
ใช่เหรอ
ครบจบที่เดียวใช่พี่คิด
อืม
ไอชูดได้เลยเหรอเฮ้ย
ว่า เออชุดแล้วก็นอนได้เลยมีที่นอนมีอะไรเพราะแถวนั้นก็บรรยากาศดีอยู่แล้ว
เฮ้ยบอมควันหลงตายเลยน่ะ
มีคาเฟ่ให้มีทุกอย่างให้มีต้นให้ดูให้เดินเที่ยวเออ
คาเฟ่กัญชาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะคาเฟ่กัญชาฉีกจัดเลยอ่ะ
คาเฟ่กัญชา
พี่เห็นกระท่อมตอนนี้เวลาคนขายใบละบาทอะ
คิดไว้
เออตอนแรกอยากแพงไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ตอนแรกแพง
ได้แพงจัดเลยนะ
เจอพี่พลังใบอ่ะเจอพี่พลังใบไปอ่ะ
ใบละบาทเลย <laughs> ใบละ0.5อย่างเงี้ย
แล้วเรามายืนทำอะไรกันอ่ะ
เอ้ายืนรอลุงรอตำรวจมาเนี่ย
มันมาให้มึงไหมล่ะเนี่ยมึงยืนจกกันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจเหลือกี่คนเนี่ย14อุ้มไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยรอแม่งเยอะๆก่อนแล้วกันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไปหาอะไรทำกันดีกว่าน้อง
อ่ะ โคตรเพลินนะคุยเรื่องกัญชาโคตรเพลินอะความรู้ทั้งนั้นเลยอะ
ขึ้นรถกัน แค่คุยก็เมาแล้ว
เออแค่เรียนรู้อะได้เรียนรู้อะแจ็ค
ไปบ้านไป